สนับสนุนโดย Mitsubishi Heavy Duty ช่วงโปรไม่มีกั๊ก และก็มาถึงช่วงโปรไม่มีกั๊กช่วงที่พี่สาวของเราสองคนจะพาไปชิมเมนูบุฟเฟ่ต์เด็ดๆ ตามพี่เอนจอยกับพี่จูนไปเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่กันที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ คือจะบอกว่าวันนี้นะคะเราสองคนจะพาเพื่อนๆมาชิมบุฟเฟ่อร่อยๆบอกเลยค่ะว่าวันนี้เป็นบุฟเฟ่เกี่ยวกับหอยนางรมสดค่ะ
ร้าน Oyster Harem ตั้งอยู่ชั้น 2 โซน Groove ของเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งสามารถเดินทางได้หลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นขับรถมาหรือนั่งรถไฟฟ้ามาก็ได้ค่ะ
และตอนนี้นะคะจูนก็อยู่กับพี่แพรค่ะ หุ้นส่วนร้าน Oyster Harem ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องถามพี่แคร์ก่อนเลยค่ะว่าทำไมต้องตั้งชื่อว่า Oyster Harem ด้วยคะ
ต้องการชื่อที่จะสื่อสารง่ายอะนะคะ กับคนแล้วก็เหมือนหอยเป็นฮาเลมเป็นสาวๆ
ค่ะ
ค่ะ
ในฮาเลมอะค่ะ ก็เลยได้ชื่อที่สนุกสนานมาแบบนี้เป็น Oyster Harem ค่ะ
หนูอยากรู้ว่าเป็นหอยไซส์อะไรอะคะ
หอยที่ร้านนะคะ เราจะใช้ไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่ แต่จริง ๆ แล้วถ้าอยากทานจัมโบ้สามารถสั่งได้
โอ้มีจัมโบ้ด้วย
อ๋อสามารถ
ก็ใหญ่แบบเท่าหน้า
เท่าหน้าเลยแล้วหอยส่วนใหญ่พี่แคร์รับมาจากที่ไหนอะคะ
อุ้ยแถวหน้า
ตรงมาจากสุราษฎร์ธานีค่ะ เพราะว่า
สุราษฎร์
ใช่
เอามาเลยค่ะพี่
อ่ะพี่จูน
ลองเลยค่ะ
แคร์
โอ้ my god
เอาน้ำแข็งออกให้พี่ก่อนนะคะ
ได้เลย
ขออนุญาตใช้มือนะคะเพื่อนๆ
โอ้ตัวใหญ่มาก
คือการทานหอยให้ถูกวิธีเขาบอกว่าให้กินในเปลือก
ใช่ก็ใช้
อ๋อคือต้องซูดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ปะ
แซะนิดนึงแล้วก็ซด
ค่ะ
งูแล้วมันจะสดยังไงคะ
แต่ถ้าเรากลัวเสียจริตก็ใช้ช้อนก็ได้
เสียจริตใช่ไหมแต่เราไม่ว่าเสียจริตเราจะเอาแบบอรรถรสอย่างนี้ดี
เป็นนี้
กระเทียมใช่ไหมคะ
กว่า
เป็นหอมเจียวค่ะแล้วก็
หอมเจียวแล้วก็
นี
ไทยกระถิน
่
ค่ะ
อันนี้น้ำปลาค่ะ
เราต้องตัก
มะนาวไหมคะ
บีบเลยค่ะนิดนึงพอค่ะ
แซ่บนะ
น้ำลายไหลแล้วอ่ะ
จัดการค่ะพี่จูน
โอเคไหมคะ ไม่สามารถตอบได้
บอกได้คำเดียวว่า
ว่า
หอยแบบมันแน่นมากค่ะพี่แล้วสดมากจริงๆแล้วเครื่องที่พี่เขาทำมันได้กลิ่นของความเป็น
ขอบคุณมากค่ะ
herb ให้จอยชิมบ้างไหมคะ
ได้เลยค่ะ ลองดูไหมอ่ะ
ได้ค่ะได้ได้
อืม
ครั้งแรกเป็นไงคะ
คือหนูอยากรู้ว่าหอยตัวใหญ่ขนาดนี้ค่ะ ราคาบุฟเฟ่ต์นี่เท่าไหร่คะ
ท่านละ 650 บาทนะคะ
ท่านละ 650 บาทค่ะ
ใช่แต่ก็จะมีแต่หอยอย่างเดียวแล้วก็เครื่องเคียง
อ๋อ
ก็ส่วนใหญ่ก็เซียนหอย
อ๋อ
คือไม่อั้นเลยใช่
มารับประทานไม่
ต้องเป็นเซียน
ไหมคะ
อั้น
หอยจริงๆแบบเจาะจงว่าวันนี้ฉันจะมากินหอยนางรมสดอย่างนี้เมนูที่จูนเห็นอยู่ข้างหน้า
ใช่ ใช่ใช่สุดท้ายก็จะ
อันนี้เรียกว่าอะไรคะพี่
ใช่ ต้มยำเกอีชาค่ะ
โอ้
เกอิชา
ย
ค่ะ
ว้า
หอยแมงภู่
กับมาม่า
ว
นิวซีแลนด์ oh my god
แล้วก็น้ำที่เห็นเป็นเกล็ดเกล็ดข้างบนข้นๆก็จะเป็นไข่กุ้ง
ม้วนๆนี
จริงๆกุ้งเนี่ยถ้าสมมติจะทานไม่ต้องกลัวนะคะ
่
เพราะว่าเราอะผ่าหลังไว้แล้วก็คือใช้ช้อนส้อมอะงัดออกมาได้เลย
หม้อนี้จะรู้สึกว่ามันมีแบบความมันของกุ้งอะค่ะ
ที่เห็นเป็นก้อนๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นมันกุ้ง
นอกจากเมนูหอยนางรมสดและต้มยำเกอิชาแล้ว เขายังมีเมนูต้มยำปลาและต้มยำปลาหมึกไว้บริการอีกด้วย
ถึงเวลาแล้วค่ะพี่แคร์ค่ะที่จูนกับ Enjoy เนี่ยจะมาแข่งกันกิน oyster ว่าใครจะกินได้เยอะมากที่สุดแต่ว่าใจพี่แคร์เป็นคนทายนะคะว่าใครจะชนะ
โอ้โห มือใหม่ขนาดนี้ชนะแน่นอนค่ะพี่แคร์
เป็นไปได้นะคะเพราะแม่นางกินเยอะมากเอาจริงคือนางกินเยอะมาก
จริงๆเหรอ
เยอะมาก
โอเคเราเชื่อนะ เราให้กำลังใจ
แต่อันนี้คือเป็นหอยนี่คือของโปรดพี่จูนไง
ไม่เป็นไร เราให้กำลังใจน้องใหม่
เลิ
โอเค
ศโอเคค่ะ
โอเคค่ะงั้นเราไปแข่งกันเลยดีกว่าพี่จูนพร้อมไหมคะพี่จูน
เย้ พร้อมมากบอกเลยสู้ตายด้วย
คือจะบอกว่าหอยแบบเนื้อแน่นมาก
ถ้าเราไปซื้อหอยนางรมไซส์ใหญ่ขนาดนี้ ราคาก็ตกตัวละ 50 บาทแล้ว แต่ที่ร้าน Oyster Harem มีให้ทานตลอด 45 นาที เรียกได้ว่าคุ้มมากๆค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะ
พี่จูนมานับซิได้กี่ตัวคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะ
1 2 3 4 5 6 ตัวค่ะพี่จูน
ถือว่าเอ็นจอยก็ได้เยอะเหมือนกันในเพราะนี่เป็นการกินหอยครั้งแรกนะคะแต่สรุปค่ะพี่แคร์ค่ะ
ใช่ค่ะ
น้องจูนชนะไปค่ะ
เย้ นี่ขนาดเราแข่งขันกันกินกันไปแค่15 นาทีจุนกินตั้ง10
ใช่ค่ะ
ตัวค่ะคุณผู้ชมแต่ถ้าเพื่อนๆมาทางร้านเนี่ย45 นาทีนะคะสำหรับการกินหอยนางรมสด จะกินได้เยอะขนาดไหนนะต้อง 45 นาทีบอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะ
นั่นน่ะสิ คุ้มจริงๆค่ะพี่จูนอ่ะเดี๋ยวให้พี่แคร์ฝากร้านดีกว่าค่ะ
ขอฝากร้าน Oyster Harem ไว้นะคะ มีทั้งบุฟเฟ่ขายส่ง แล้วก็มี Delivery นะคะ Delivery ก็จะมีเป็นแพ็กเกจน่ารักน่ารักสามารถทำเป็นของขวัญหรือว่าส่งให้
ถูกต้อง
เพื่อนๆได้ เป็นเซตละ 5 ตัวนะคะ 400บาทไซส์ใหญ่
เซละ5 ตัว
แล้วก็มีน้ำจิ้ม 3 อย่าง
กติกาก็ง่ายมากค่ะ แค่แชร์ภาพร้าน Oyster Harem จาก Facebook รายการลิ้นติดโปร เราก็มีบัตรอาหารฟรี1ใบสำหรับ 2 ท่านมอบให้ทันที อย่าลืมเปิดเป็น Public ด้วยนะคะ ทางรายการจะประกาศผลใน Facebook รายการ แชร์กันเยอะๆนะคะ